ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส หนึ่งในกลุ่ม ดับเบิล เอ Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกันในเช้าวันทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับวันนี้วันจันทร์ สิบห้า ธันวาคมมาถึงกลางเดือนธันวาคมกันแล้วนะครับเหลือเวลาอีกเพียงครึ่งเดือนก็จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กัน มาดูการลงทุนของต่างประเทศกันก่อนนะครับว่าเมื่อช่วงวันศุกร์นะครับวันทำการวันสุดท้ายของสัปดาห์มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนที่จะนำมาเปรียบเทียบกับหุ้นไทยซึ่งกำลังจะเปิดทำการซื้อขายในอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนับจากนี้นะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์นะครับเรื่องสำคัญก็ยังเป็นเรื่องของราคาน้ำมันครับที่ร่วงลงจนกระทั่งไปกดดันราคาหุ้นของพลังงานทั้งในส่วนของตลาดยุโรปแล้วก็ตลาดสหรัฐนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ฉุดตลาดอย่างหนักอีกวันหนึ่งนะครับแม้ว่าจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐออกมาไม่ว่าจะเป็นดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมอะไรต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ของสหรัฐก็ไม่ได้ช่วยพยุงดัชนีไว้นะครับปิดตลาดนี่ดาวโจนส์ร่วงลงไปถึง สามร้อยสิบห้าจุดห้าหนึ่ง จุดนะครับเมื่อปิดตลาดการซื้อขายเมื่อวันศุกร์นะครับลบไป หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน NASDAQ ครับก็ปรับลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ห้าสิบสี่จุดห้าเจ็ด จุดครับ หนึ่งจุดหก อ่า หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับปรับลดลงไป สามสิบสาม จุดนะครับหรือว่า หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูในภาพรวมทั้งสัปดาห์นะครับปรากฏว่าดาวโจนส์แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ย่ำแย่ที่สุดของปี สองพันสิบสี่ นี้เลยนะครับโดยปรับลดลงไปสำหรับดาวโจนส์นี่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ NASDAQ นั้นปรับลดลงไปทั้งสัปดาห์ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่ยุโรปเองก็ถูกกดดันจากเรื่องของการเทขายหุ้นน้ำมันด้วยเช่นกันนะครับก็ฉุดให้ดัชนีร่วงลงไปเรียกว่ามากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ กันหมดเลยนะครับฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนครับปรับลดลงไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด จุดครับ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ดัคเยอรมันลบ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ จุดครับ สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี ซี สี่สิบ ก็ลบไป หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้าสาม จุดนะครับหรือว่า สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทั้งเยอรมนีแล้วก็ทางฝรั่งเศสเองซึ่งอยู่ในกลุ่มยูโรโซนก็กังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในกรีซด้วยนะครับซึ่งก็อาจจะส่งผลถึงให้มีการเลือกตั้งแล้วก็พรรคฝ่ายค้านซึ่งต่อต้านนโยบายรัดเข็มขัดของสหภาพยุโรปอาจจะได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลซึ่งก็จะสร้างความยุ่งยากให้กับสหภาพยุโรปนะครับ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้มาดูกันนะครับแม้ว่าชัยชนะของพรรครัฐบาลอาเบะเองก็คงจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งแต่ก็ไม่ช่วยให้ดัชนีตลาดหุ้นของ ยุ ของญี่ปุ่นเองอยู่ในแดนบวกได้นะครับเรื่องของตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปเมื่อวันศุกร์ยังส่งผลทำให้ดัชนีนิกเกอิเองเช้าวันนี้นะครับช่วง เก้านาฬิกานี่ยังร่วงอยู่นะครับลบไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสองหนึ่ง จุดนะครับหรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้ลบ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสาม จุดนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งลบ สามร้อยหกจุดสี่แปด จุดครับ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ สเตรทไทม์สิงคโปร์ก็ลบด้วยนะครับ ยี่สิบแปดจุดสามเจ็ด จุดครับก็ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาการ์ตาลบ สามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด จุด ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับลบ หนึ่งร้อยสิบจุดหนึ่งสอง จุด หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าร่วงกันหมดทุกตลาดเลยนะครับทิศทางอย่างนี้มาดูกันครับเพราะว่าเมื่อวันศุกร์นั้นดัชนีหุ้นไทยก็ยังปรับตัวลดลงนะครับ สิบเอ็ดจุดแปดหก จุดหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายก็ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทนะครับโดยปิดการซื้อขายนะครับ เซ็ต Index ก็ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่จุดเก้าห้า จุดรวมเบ็ดเสร็จทั้งสัปดาห์นะครับซึ่งหยุดกลาง กลางสัปดาห์คือเมื่อวันพุธนะครับเท่ากับซื้อขายกันสี่วันนั้นดัชนีก็ปรับลดลงไปเกือบแปดสิบจุดทีเดียวนะครับสำหรับดัชนีหุ้นไทย ส่วนวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามมุมมองจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ดูภาพ ความเคลื่อนไหวในภูมิภาคแล้วก็น่าจะ
ครับ
พอสมควรใช่ไหมครับ
ครับคงต่อเนื่องจากทางยุโรปอเมริกาเอเชีย วันนี้เนี่ยทางไทยพาณิชย์มองว่าลุ้น rebound นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยช่วงแรกของสัปดาห์นี้เนี่ยโอกาสการอ่อนตัวไปบริเวณที่หนึ่งสี่เก้าศูนย์เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงแนวรับตัวต่อไปจะเป็นแนวรับถัดไปเนี่ยจะไปอยู่อยู่ที่ประมาณหนึ่งสี่หกห้าถึงหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ซึ่งทางไทยพาณิชย์มองว่าการปรับฐานชุดนี้ไม่น่าต่ำกว่า บริเวณนี้นะครับเพราะว่ามีปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับ economic rally ของญี่ปุ่นการเก็งกำไรเรื่องลดอัตราดอกเบี้ยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของ อี ยู นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของทางไทยพาณิชย์มองว่าการอ่อนตัวเป็นโอกาสของการสะสมนะครับวันนี้ทางไทยพาณิชย์นำหุ้นอีออนมาเรียนนำเสนอนะครับเพราะว่ามีโอกาสการเติบโต ในแง่ของการเจริญเติบโตของ ซี แอล เอ็น วี หรือไอตัว เอ ซี ที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวถัดไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการปรับในทางที่เพิ่มขึ้นได้มีแนว รับไว้ที่สำคัญที่บริเวณหนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ยนะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทในแง่ของตัวอีออนครับกลยุทธ์วางตำแหน่งไว้มีโอกาสเติบโตสูงเพราะนั้นให้ซื้อเพื่อลงทุนครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้อีออนอีออนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไอ
ครับ อีออนครับ
ทีดี
อ่าอีออนครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้เป็นอีออนนะครับเมื่อสักครู่นี้อาจจะขึ้นเป็น ไอ ที ดี อันนั้นเป็นข้อมูล เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเอาละครับเราไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องของราคาน้ำมันทองคำแล้วก็ค่าเงินราคาน้ำมันร่วงหนักหลักอย่างไรไปติดตามช่วงหน้าครับ
รู้ยังกดกอจีแล้วได้ทอง
ฮะก็จริง
อุ้ย หยุดก่อนก็จี นะนะเขาไม่ได้เล่นกันแบบนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดู
เล่นง่ายๆ แค่โหลดแอปฮักก็จิ แล้วส่องหาก็จิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ
แล้วฮะ
ได้สิทธิ์ลุ้นรับก็จิทองคำหนึ่งตัวทันที
เติมน้ำมันครบแปดร้อยบาท ก็มีสิทธิ์ชิงโชคทองได้เหมือนกันนะ
ร่วมสนุกวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ที่เรียนนะครับว่าเมื่อวันศุกร์นะครับตลาดหุ้นร่วงลงอย่างหนักทุกภูมิภาคเลยนะครับเป็นผลมาจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงแรงอีกวันหนึ่งนะครับ โดย ดับเบิลยู ที ไอ นะครับตลาดสหรัฐนี่ปรับลดลงไปเมื่อวันศุกร์ปิดตลาดนะครับลบไป สองจุดหนึ่งสี่ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับปิดที่ ห้าสิบเจ็ด เหรียญแปดสิบเอ็ด เซนต์นะครับ ในขณะที่เบรนท์นะครับก็ปรับลดลงด้วยเช่นกันนะครับหนึ่งเหรียญแปดสิบสาม เซนต์นะครับปิดที่ หกสิบเอ็ด เหรียญแปดสิบห้า เซนต์ นะซึ่งถือว่าระดับราคาของสหรัฐนี่ ดับเบิลยู ที ไอ นี่เป็นราคาต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันเก้า นะครับแล้วก็ในขณะที่เบรนท์เองนี่ก็ถือว่าเป็นระดับราคาที่ต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันเก้า ก็คือ ห้า ปีกว่าหมดเลยนะครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้มาดูกันนะครับก็ปรากฏว่าเงินบาทช่วง เก้านาฬิกานี่ก็อยู่ที่ สามสิบสองบาทแปดสิบสอง สตางค์นะฮะก็ถือว่าแข็งค่าขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับที่ปิดตลาด สามสิบสองบาทจุดแปดเจ็ด ถึง สามสิบสองจุดแปดเก้า เมื่อวันศุกร์นะครับส่วนเยนก็ยังทรงตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด เยนทั้งๆที่คาดการณ์กันว่าอาจจะอ่อนค่านะครับเพราะว่าอาเบะจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งและคงจะเดินหน้าอาเบะโนมิกกันต่อไปนะครับ ส่วนราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ก็ต้องถือว่ายังทรงๆแต่ว่าก็ย่อลงมาสามวันติดเลยนะครับโดยเมื่อวันศุกร์ยังลบลงไปสามเหรียญสิบเซนต์ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองเหรียญห้าสิบ การที่ขายสินทรัพย์เสี่ยงนะครับก็ทำให้นักลงทุนยังต้องอาศัยการลงทุนในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำแต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี จะประชุมนะครับอาจจะมีการชี้ทิศทางเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองก็ไม่กล้าเข้าซื้อมากนะครับทำให้ทองมีลักษณะย่อลงแต่ย่อลงไม่มากนะครับยังอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญซึ่งก็ส่งผลให้ราคาเมื่อวันเสาร์ที่สมาคมค้าทองคำประกาศราคาหนึ่งครั้งนั้นราคาก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนเช้าวันนี้ครับประกาศราคาครั้งแรกออกมาแล้วนะครับของสมาคมค้าทองคำปรับลดลงไปหนึ่งร้อยบาทครับราคาทองก็ปรับลดลงเหลือ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด เหรียญล่าสุดนี้นะครับส่วนเงินบาทแข็งค่านะครับ สามสิบสองบาทแปดสิบสอง สตางค์นะครับครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ